สวัสดีครับ วันนี้ มา กินมาม่าเกาหลีอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นยี่ห้อนี้นะฮะ ไม่ใช่ซัมยังนะฮะซัมยัง กินไปแล้ว นี่ยี่ห้ออะไรนะ อะไรวะ หวย หวย ภาษาไทยดีกว่า อ๋อ หวา หวาโอ้หวานูดเดิลนะครับ หวาเลยนะหวา หวาลำยันเหรอ ภาษาอังกฤษนะฮะ ไม่รู้ว่าอะไรไม่รู้ว่าเนี่ยประมาณเนี้ย ตัวเดียวเลยอะนะน่าจะหวาแหละนะจะเป็นตัวหวาตัวเนี้ยนะภาษาเกาหลีนะ เขาบอก hot spicy นะฮะเหมือนกัน เป็น hot spicy แต่อันนี้เป็นน้ำนะครับในรูปนี้เป็นน้ำ นี่ เขาปรุงน้ำ ใส่ทอดมันลงไปด้วยนะฮะ ลองดูนะฮะก็ชิมไปเรื่อยๆนะฮะผม ชิมน้ำก่อน แสบๆดีนะฮะ เมื่อกี้อ่ะ ตอนเทเครื่องปรุงครั้งแรกเหมือนนี่เลย กินเหมือนเครื่องปรุงมาม่าเราเลยนะฮะ อันนี้ไม่หวานจะเป็นอ๋อนี่มีพริกด้วย ในซองเครื่องปรุงมีพริกด้วยนะฮะพริกแห้งเห็นไหม เห็นไหมพริกแห้งพริกแห้ง พริกแห้ง นี่มาในซองเครื่องปรุงนะผมไม่ได้เอาอะไรใส่เพิ่มเลยเพิ่มแต่ทอดมันของผมอย่างเดียวนะ ชิมเส้นครับ จืด จืดๆเค็มๆนะฮะ ออกสไตล์ คล้ายๆกับมาม่าบ้านเรา เฉยๆธรรมดา สู้เองบอกว่าสู้เลยคือผมชอบไอตัวน้ำแบบซัมยังอะ ชอบซัมยังมากกว่า คือจริงๆแล้ว คนเราอ่ะมัน บางคนจะบอกว่าไม่ชอบกินหวานนะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคนเราอ่ะ มันจะติดหวานโดยธรรมชาตินิดๆอยู่แล้วนะ ไม่ช่วยดีกว่าดีได้นี่มานะ ทอดมันนี่ ให้ทอดมันช่วย ให้น่ากินขึ้นอีกหน่อยนึง เค็มๆ เค็มๆแล้วก็ออกแบบผมแบบรสชาติแบบผงชูรสอะ ประมาณนั้น ในวันหยุดนะฮะ ไม่หยุดหรอกฝนตกไม่ได้ทำงาน หยุดงาน ก็เลย พอหยุดงานทีไรอ่ะ มันต้องกินนู่นกินนี่นะฮะ ตลอด ชีวิตฟรีแลนซ์ คือเป็นเงี้ย ใครว่า สำหรับผมเนาะฟรีแลนซ์เนาะ สังเกตดูอ่ะถ้าช่วงไหนมันหนักขึ้นอ้วนๆอ่ะ ช่วงหน้าแม่งงานน้อย แต่ช่วงไหนที่แบบว่าหุ่นดีๆอ่ะช่วงหน้า งานเยอะ งานเยอะก็สบายใจ สบายใจก็ ควบคุมอาหารได้ดีเลือกกินแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่ อร่อยเป็นประโยชน์ กินแต่พอดีควบคุมสติได้ ถ้าช่วงไหนงานน้อย เครียด พูดเลย แดกมาทุกอย่าง กินให้หายเครียด เหมือนมันน้อยอ่ะ ไม่ค่อยอิ่มเลย ไม่ขนาดเป็นน้ำนะ ไม่เผ็ดอ่ะ บอกคอสไปซี่อันนี้ไม่เผ็ดของจริงเลย ไม่เผ็ดแต่มีเหงื่อเผ็ดนิดนึงอะ แต่ผมอะไม่ต้องกินเผ็ดหรอกแค่ เห็นคนกินเผ็ดผมก็เหงื่อออกแล้ว โห สำลัก กินเร็วหน่อย โอ้ย กินเร็วไปหน่อย น้ำเข้าหลอดลม เฮ้ย เฉยๆนะเฉยๆ ธรรมดา ไม่เยอะเท่าไหร่ด้วย ถ้าไม่มีทอดมันก็ไม่อิ่มแน่นอนนะ บางครั้งนะผมว่านะ อาหารพวกเนี้ย อาหารส่งออกข้ามประเทศแบบเนี้ย พูดก็พูดนะ มุดถ้าเป็นบ้านเราอ่ะ บ้านเราสมมติจะทำได้นะ ทำทุเรียนส่งออกเนี้ยแล้ว ทำทุเรียนอัดกระป๋องแห้งส่งออกเนี้ยแล้วเกิดถ้าสมมติว่ามันเกิดขายดีเงี้ย ก็จะมีนายทุนหัวใสนะฮะบอกว่าเฮ้ย ต้องแยกก่อนว่า ของดีกับของที่ส่งออกเนี่ยคนละแบบกันนะ ของส่งออกข้ามประเทศได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องดีก็ได้นะ เหมือนของที่ไปลงตาม ห้าง ไม่จำเป็นต้องอร่อยเฉียบขาดนะ เป็นของที่หนึ่ง พอกินได้สอง ราคาที่คุณตัดให้กับทางห้างหรือทางห้างทางผู้รับสินค้าคุณเอาไปจำหน่ายเขาพอใจ มันก็สามารถจะถูกเอาไปวางขายในห้างได้ เช่นกันกับอาหารที่มาจากต่างประเทศอ่ะผมว่านะ อาจจะไม่ได้เป็นอาหารที่แบบเฮ้ยนี่คืออาหารที่ดีที่สุดของประเทศฉันนะคุณเอาไปขายที่ประเทศคุณไม่ใช่ผมว่า อาจจะแค่เฮ้ย ไทยแลนด์หรือว่าประเทศอื่นแม่งต้องการอาหารแบบนี้ของบ้านเราอ่ะสินค้าประเภทนี้ของบ้านเราคุณทำเราทำขึ้นมาเลย หรืออาจจะไม่ได้ทำอาจจะทำอยู่แล้วเฮ้ย เราไปติดต่อ กับทางประเทศด้วยไหม ทำราคาส่งออกให้ต่ำลง ใช่ไหมเหมือนกับน้ำมันบ้านเราที่บอกว่า <coughs> ขายส่งออกอะถูกกว่าที่อยู่บ้านเราอะนี่ไงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมว่าก็ ลองดูครับ บางคนอาจจะชอบนะยี่ห้อนี้แต่ผมไม่เฉย ไม่ชอบนะครับ โอเคจะได้จำได้ไม่งั้นก็ผมทำคลิปว่าผมจำไม่ได้ผมกินยี่ห้อไหนบ้างจำไม่ค่อยได้นะฮะ โอเค ก็สรุปว่า แค่นี้แหละโอเคครับขอบคุณครับ